สวัสดีครับ ผมนาย TharatheP Ainkhamol นะครับวบอุตสาหการครับ นี่ก็จะไปเร็วหน่อยนะครับ ก็จะเริ่มจากกำหนดจุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น pin ตรงนี้ก็เป็น roller นะครับ <coughs> เราก็มาแตกแรงกันก่อนนะครับ ตรงนี้ 700 นะครับ แตกแรงมาก็เป็น 700 cos 30 นะครับ ตรงนี้เป็น 700 sin 30 ตรงนี้เป็น 450 sin 60 นะครับ 450 cos 60 แล้ว <coughs> ตรงนี้มีทิศพุ่งลงพุ่งลงพุ่งลงนะครับทิศพุ่งลง ดังนั้นข้างล่างข้างล่างนะครับก็จะมีทิศพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นนะครับ โดยตรงนี้ผมก็กำหนดให้เป็น NB ไว้นะครับ ตรงนี้จะเป็น AX AY นะครับ ส่วน AX นั้นไปทางนี้ A ส่งแปลว่าลูกศรทางนี้ก็ต้องไปทางนี้นะครับ <coughs> แล้วเราก็มากำหนดว่าอันนี้เป็นบวกหรือลบนะครับ ตรงนี้ปึ๊บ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 ก็จะเป็นตามเข็มนาฬิกาก็จะเป็นลบนะครับ 300 นิวตันนะครับปึ๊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 บก็จะเป็นตามเข็มนาฬิกาก็เป็นลบนะครับ ส่วน NB และ AY นะครับ ก็จะเป็นทวนนะครับ ก็จะเป็นบวกนะครับ มาที่ 700 นิวตันนะครับ ก็จะเป็นลบนะครับ ก็ตามเข็มนาฬิกาครับ มาที่สูตรครับ สูตรของเราก็มี 3 สูตร ก็คือซิกมา fx เท่ากับ0ซิกมา fy เท่ากับ0เท่ากับซิกมาโมเมนต์เท่ากับ0นะครับ มาที่ซิกมา fx นะครับ โดยไปทางขวานะครับ ก็จะให้เป็นค่าบวกครับเท่ากับ0 ax เท่ากับ ax บวก 450 cos 60 นะครับ ลบด้วย 700 sin 30 นะครับเหตุผลที่เป็นลบก็คือมีทิศตรงกันข้ามนะครับกับที่เรากำหนดครับ ax เท่ากับโดยการกด shift solve นะครับ จะเป็น x บวก 450 cos 60 ลบ 700 sin 30 นะครับ โดยการกด alpha cal c นะครับเท่ากับ 0 แล้วก็กด shift แล้วก็กด cal c แล้วกดเท่ากับเท่ากับนะครับ ก็จะได้ค่านี้ออกมาครับ <coughs> เลยไปหา fy แต่ fy เราไม่รู้นะครับ โดยหาที่ ay ก็ไม่รู้ nb ก็ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้โมเมนต์มาหานะครับว่าทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวกนะครับ เท่ากับ 0 nb คูณ 6 ก็คือระยะทางนะครับ จากจุด A ถึงจุด B นะครับจากจุด NB ผมให้จุด A นะครับ เป็นจุดหลักก็คือ 6 นะครับ ลบ 450 sin 60 นะครับ ลบก็ว่าตามเข็มนาฬิกานะครับ 2 ก็คือระยะทางครับ ลบด้วย 300 นะครับ ระยะทาง2บวก4เท่ากับ 6 ครับ ลบด้วย 700 cos 30 นะครับ คูณด้วย 9 คือ2บวก4เป็น 6 6บวก3เป็น 9 นะครับ ลบด้วย 1,500 นะครับ แรงของเราก็กด shift solve เอานะครับ เราก็จะได้เป็น NB เท่ากับ 1,589.23 นิวตันนะครับ เราก็มาหาที่ Fy นะครับ เท่ากับ 0 AY เท่ากับ NB นะครับ เราก็ใส่ค่าตรงนี้ไปนะครับ ก็จะได้ลบ 450 ไซน์ 60 นะครับลบไซน์ 60 ลบ 300 นะครับ ลบด้วย 700 cos 30 เราก็จะได้เป็นลบ 293.30 แต่ว่าเป็นลบนะครับ ไม่ต้องตกใจ ถ้ามันเป็นลบแล้วก็กลับนะครับกลับลูกศรนะครับ ตรงนี้ตอนนี้เป็นบวกเป็นชี้ขึ้นข้างบนอยู่ พอเรากลับลบนะครับ ลูกศรก็จะชี้ลงข้างล่างนะครับสำหรับข้อ 1 ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ